สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่นะคะ ก็จะมาที่ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมืองและไก่ไข่ในระบบอินทรีย์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งในวันนี้คณะผู้ตรวจรับรองปศุสัตว์อินทรีย์ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์เขต 5 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่ และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอร้องกวาง ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่เลี้ยงและระบบการเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ โดยสถานที่เลี้ยงจะต้องมีแนวรั้วรอบเขตแนวทั้งหมดที่แข็งแรงป้องกันไม่ให้ไก่เข้าออกได้ มีการปลูกพืชแนวกันชน ห้องเก็บอาหารจะต้องปิดมิดชิด ป้องกันสัตว์พาหะได้ และมีมาตรการป้องกันความชื้นมายังกระสอบอาหารได้ ต้องใช้อาหารสัตว์อินทรีย์อย่างน้อย80%ของวัตถุแห้ง ห้ามใช้วัตถุสังเคราะห์หรืออาหารสัตว์ที่มีการตัดต่อพันธุกรรมหรือ GMO ใช้น้ำที่สะอาดในการเลี้ยงสัตว์ โดยภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำจะต้องปิดมิดชิดและสามารถป้องกันสัตว์พาหะได้ ประตูทางเข้าแนวเขตพื้นที่เลี้ยงสัตว์จะต้องจัดให้มีบ่อจุ่มเท้าที่ไม่ใช้สารเคมี เช่น น้ำส้มควันไม้ ปูนขาว พร้อมจัดให้มีฝาปิดและรองเท้าบูทสำหรับปฏิบัติงาน มีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงไก่ไข่ที่เหมาะสม ไม่น้อยกว่า 4 ตารางเมตรต่อตัว อาจทำอาหารเพื่อเสริมโปรตีน เช่น เพาะปลวก ไฟล่อแมลง ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา ปลูกหญ้าหรือถั่วสำหรับไก่จิกกิน โรงเรือนมีพื้นที่เหมาะสมไม่มากกว่า 4 ตัวต่อตารางเมตร มีแกลบรองพื้น มีรังไข่ มีรางอาหาร ถังน้ำ และมีคอนนอนเพียงพอ มีคอกพักสัตว์ป่วยที่สามารถป้องกันไม่ให้นกหรือสัตว์อื่นเข้ามาในบริเวณได้ ต้องจัดให้มีบ่อทิ้งซากที่ทำจากบ่อซีเมนต์ขนาด 50-80 เซนติเมตร จำนวน 3 บ่อ มีฝาปิดและมีการกั้นตาข่ายไม่ให้สัตว์อื่นเข้าไปได้ สถานที่เก็บไข่ไก่อินทรีย์ต้องเหมาะสมไม่ปนเปื้อนกับไข่ชนิดต่างๆ ทั้งนี้การเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์จะมีระยะปรับเปลี่ยนทั้งสิ้น 6 สัปดาห์ นับตั้งแต่ที่มีการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยระบบอินทรีย์และอาหารสัตว์อินทรีย์ กรณีพบข้อบกพร่องในการตรวจประเมิน คณะกรรมการตรวจประเมินจะจัดทำบันทึกชี้แจงข้อบกพร่อง พร้อมกำหนดระยะเวลาในการแก้ไขไว้ เมื่อเจ้าของฟาร์มทำการแก้ไขข้อบกพร่องแล้ว จะมีการตรวจประเมินเพื่อติดตามผลการแก้ไขข้อบกพร่องนั้นๆ และนำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการรับรอง ซึ่งคือกรมปศุสัตว์ต่อไป